เอ้ยเดี๋ยวกูถ่ายวิวออกมาให้แล้วมึงไล่เลยนะ
ของเจ้าโดนเกียร์
ไอ้เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนสู้สิเพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเพื่อน เพื่อนป้อมจะแตกแล้วเพื่อนเพื่อนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้โห เออทุกคนนะครับผมก็คือว่าตอนนี้ผมเล่น rov จนชนะแทบทุกตาแล้วครับผมตอนนี้ผมแบบโคตรเบื่อเลยนะทุกคนซึ่งตอนนี้ผมก็เลยคิดไอเดียอะไรดีๆออกอย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือการแกล้งเพื่อนนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกล้งเพื่อนกันนะครับผมทุกคนอยากรู้ไหมว่าเราจะแกล้งกันยังไงแล้วก็จะแกล้งสนุกแค่ไหนหรือว่าจะฮาขนาดไหนหรือว่าเพื่อนจะหัวร้อนขนาดไหนถ้าเกิดทุกคนอยากรู้กันแล้วไปดูกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเกียนวิวกันคือว่าตอนนี้เราก็ได้คอกับเพื่อนละโอเคไปเดี๋ยวเราไปเกียนวิวกันเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะห้าหนึ่งไอวิวนะครับผมเนี่ย
เร็วมึงตอบไปดิ
เหี้ยกูว่ามึงเล่นในนี้หรือเปล่าวะวิน
หืม
ห้าหนึ่งป่าวะ
เข้ามาแล้ว
<laughs> ใช่ไหม เฮ้ยซุปซุปต้องซุปดิซุปดิซุปจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องซุป เฮ้ยเดี๋ยวกูถ่ายวิวออกมาให้แล้วมึงไล่เลยนะ
มันลงบัฟอะไรวะ
โดนบัฟไหนวะมึงกับคลิปเนี่ย ติ่งไหม
รู้ว่าทำถอนหายใจในตำนานแล้ว
วิวถึงกับถอนหายใจเฮ้ยก็เผื่อกด up skill สองก่อน หาย
เออมึงทำตัวแป๊ะแซลอยกันอ่ะน่าจริงมาเจอบอลมาเจอบอลกูดิ เฮ้ยบวกไว้สองไม่ได้ไม่ได้ บวกไว้สองไม่ได้ไม่ได้ กูบอกกูไว้สองก็
เอ้ยไปกดมาดิ
กูมาแล้ว ตายแล้วแหละกูบอกเลย
วินวิน ถ่ายอีกรอบวินถ่ายอีกรอบถ่ายอีกรอบ
เออสวย
เอาไอ้เชี่ยนี่แม่งชอบไข่แล้ว
คลิปของกู
โอ้ย
ไอ้เหี้ยหายไปตั้งนานมึงกลับมามันก็ยังเหมือนเดิม
คลิปของกู
เออวิลล่าวิลล่าเอง
ขอคลิปหน่อยวินนี่ขอคลิปหน่อยเดี๋ยวกูจะสี่ไปข้าม
เออวิวแล้วมึงมึง
ในพวกในพวก
วิวสวัสดีครับ
อีกรอบหนึ่งอ่ะวินวิน
เย้
จะแตกเลยวะ
จบได้จบฮะหัวร้อน
จบได้จบ
เอ็นเนี่ยจบ
เฮ้ยไปช่วยไปช่วยจ็อกเกอร์ก่อน เฮ้ยได้ป้อมเปล่ามีติดป้อมมาเปล่าได้เลย สวยจัด
สนุกไอ้เนี้ยสนุกสนุกกันนี่
สนุกสนุก
ได้ฮะ
ไม่ไม่สนุกหรอกเฮียกูนี่กูฝืนใจทำเลยนะเว้ยไม่อยากรังแกมึงอ่ะ
เออ ขนาดกดผนิตนะ
เอา
เกิดเออโอเคโอเค
ไอ้กูกูกูเสร็จแล้วกูเสร็จ
เอาฝั่งเรา
บ๊ายบาย
สวย วิวหายไปไหนอะ เอ้ยไม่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 ได้ยืนบอกไม่ได้ยืนบอก
ฟอร์เต็มฟอเรส
เอ้ยไต่ว่าว
ไปไหน
ไปดิวิน
ไอชิป
ไม่มีตีเลยอีกเก้าวิ
สวย
ไอ้ซุปมึงไปแทงป้อมดิ
เข้าดิเข้าดิ เข้าแทงให้แทงให้เข้าดิ
เออเขาดีเขาดี
ไอ้
ไม่ไม่มึงแทงอะไรอย่างนั้นนะ
เอ้ยโจ๊กเกอร์มี skill สองไม่แทงอ่ะ
ไอ้เชี่ยนี่แม่งก็ล้าทีมกูอย่างเดียวเลย
ไอวิวออกมา
เฮ้ยทุกคนมึงไปเอามันในบ่อเลย
เอาดิเอาดิ
สามทางแล้วค่อยจบ
เอ้ยจบมันเลยสงสารวิว
ได้ มาเลยเดี๋ยวกูแทงแทงบอมให้ตามมา
เอาดิเอาดิ เอ้ยมันปิดบ่อไหนได้ปะ
ตามมันไม่ทันนะดูมันดิ
ดูมันทำตัว
เอ้ย เอาแล้วนานาไปเลยอ่ะนาไปเลยเอาเฟอร์เรนแตกเอา
กูเพิ่งบอกก่อนมึงเอง ทีมนั้นใครตายไปสองโคตรอนาถเลย
ไม่ไม่ก็วิวโม้ไว้ก่อนไง
เรื่องนี้จำไว้ว่ามึงควรตัดคลิปบางส่วนด้วย ตัดเสียง
เดี๋ยวกูใส่เสียงตื้ดให้แบบไอ้ตื้ดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ต้องเซ็นเซอร์คำหยาบเนาะ
ไอวิวแตก
เฮ้ย
เอาสามทางใช่ไหมพวก
ไม่เอาจบเลย
ใช่ใช่ใช่สามทาง
จบเลยเสียเวลาจบเลยจบเลยเอ้ยทรมานวิวอีกนิดหน่อยดีกว่า
มึงห้ามยอมแพ้นะเว้ยห้ามยอมแพ้ นิดหน่อยก็คือสามทาง
เออสามทาง
อะไรวะ
ไปดันบอมล่างดีกว่า
สามทางสามทางสามทาง
ต้องมีมันเคลียร์คีย์ของแล้ว
ไอวิวรีบเกิดมาเคลียร์คลิปนี้
มึงก็อย่าตีคีย์มันดิ
อ้าวจบเลย
และแอดมินแม่งก็เหี้ยอะไรอย่างเดียวเลยแข่งวันนี้โอ้โห
ไอวิวออกมา
กูดูมึงยืน
เบนมันเข้าไปถ่ายมันออกมาดิเดี๋ยวกูตามเอาบอก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอากู
ไปตรงไหนล่ะ
ตอนแรกกูจะตันป้อมเว้ยมันตันตันป้อมในไม่ได้เหรอเอา
ไอวิวมึงเคลียร์คีย์
ตันไม่ได้ มันตันป้อมในไม่ได้
เอา
มึงจะตันป้อมในเหรอ
เออกูจะตันป้อมในเมื่อกี้
มึงจะตันบ่อ
เอ้ยจับมันจับมันเอา
ไอ้
สวยโจ๊กเกอร์อ้าว
ยอมตายอ่ะ
เอ้า
อ้าว เป็นไงบ้างวิวโดนเกลียนเป็นไง
ไอวิวบอกว่าชอบชอบชอบคอนเทนต์แบบนี้เอาอีกเอา
ทุกคนนะครับก็คือว่าตอนนี้เจเจอะทักมาว่าเอาเซอร์ไหมคนต่อไป เจเจขอโทษนะที่บอกผู้ชม
อีวินเข้ามา
หมอข้างโรงเรียน
ไอ้ ไอ้ไอ้คือตัวเดียว ผมเองไม่ใช่เซอร์ผมเอง ก็คือผมนะผมโดนนะทุกคนผมกดรอด้วยไม่ทัน
อ่ะได้ได้ได้
โอ้โดนเองเลยโอ้อะไรวะเนี่ย
อ๋อกูรู้แล้ว
เล่นกับพวกนี้ไม่ได้จริง
นี่
ถึงจะพูดไม่ออก
ๆเอออือหือ
ไม่ไงก็วินมีบอทด้วยไงมีบอทเป็นเพื่อน
โอ้โห
ครั้งนี้ครั้งนี้ใจดีไงใจดีให้บอทตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ครับมี
ใจดีมากเนาะ
บอทอยู่นะเว้ย
อืม
ไม่ได้เอาของลงไปเปิดแบบนะ
ยอด ไม่เอาของลงมารีเลือดเว้ย
ได้วะ
อันนั้นมึงเอาไอ้เพอร์ดิฟายมารีเลียนไม่ใช่เหรอวิวเป็น
เอาของลงมารีเลือด
ไอ้เฟอร์ดิฟายล้างให้เพื่อน
มันเริ่มมันเริ่มไม่ไม่มึงดูแบบว่ามันมันเริ่มไหนเดี๋ยวมาดิ มันเริ่มไหนวะ
มันไม่เดินหรอวะ
ไอ้เป็นออกเหรอ
มันออก มันออกปะเนี่ย
ตีปลายไหมนะ
เออก็
อ๋อนี่นั่นนี่นั่นวิวิวิตามมาวิตามมา
โอ้
โอ้โห
เจ๊กูฟิกไปแล้วเจ๊กูฟิกไปแล้วเจ๊
ไอ้ที่
วิรีบวิรีบไม่ทันแล้ววิเอาไปเอาไป
เฮ้ยมันรีไม่รีมันรีมันรี
ไอ้ที่นี่
ไปไปไป ไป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  ไอ้ตามดิ
วางวางบอกหน่อยวางบอกให้หน่อย
ใครได้ซูปมาโคตรช้าเลยเมื่อกี้ไม่ถ่ายสักที
เอาเลยเฮีย
ตามมาวิตามมาวิ่งเร็วขึ้น
เอาเอาอะไรอะไรวะอะไรวะ
เอ้า อีกวิสุด
บอกอยู่ไหนวะ
นี่ดูนี่
มันเอาฟ้าฟ้า
เฮ้ยเจ๊ขอบอกหน่อยดิ
เอ้ยขอคิวนึงดิขอคิวนึง
เอาทำไม
เอาโอ้โหยังไม่ขอเลย
เอ้ยขอคิวนึงขอคิวนึง
ฆ่า
เอา
นอน
เออ
มาคิวนึง
ฆ่าสักคนไม่ได้
เออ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 ขอบคุณคิวนึง
โอ้โหว้าว อุ๊ย
ใครเล่นเอลสูอะ
ยิงไม่โดนเลย
เอ้า ดูตัวมัน
เยอะ
เอาเอาไอ้
เมื่อไหร่บัฟมันจะไปถึงวะ
บักกูโอ้โห
มึงไม่รู้หรอกว่าตอนนี้กูกำลังทำอะไรกับบัฟมึงอยู่อะ
เฮ้ยเอ้า
เอา
ไม่ทันได้
เอา แตกแตก
วินไปขอของ
หลายครั้งละ
เอาแตกเอาแตก
ของลงไปดิไปของลงหน่อย ขอของลงหน่อย
ไอ้บัฟ
แล้วจะออกเปิดแมปมา
วินไฟแดงมึงยังไม่ถึงอีกอะ
เอาก็มึงไง
เอเอเจขอบอกอะไรน้อง
เอ้ยเอาเอ้า
เออกูไล่มึงนะ
ไอ้กูโดนล็อกขามาดิกูโดนล็อกขา กูไม่น่าตอนนี้กูเล่น
เฮ้ยไปดูรถ
แตกไอ้วิวโอ้สวย
กูแพ้วินได้ขายหน้านะ
เออ
ยังยังไม่ได้
เออเป็นการเตรียมนะ
อย่าลืมตัดท่อนนี้ไปด้วยนะเดี๋ยวกูเกลียด
วินนี่ถ้าพวกกูแพ้นี่แสดงว่าพวกกูเตรียมนะวิน
เออ โอเค
เราเตรียมให้ให้เออให้มึงชนะนะ
เออ
แต่ถ้าพวกกูชนะแสดงว่าพวกกูไม่ได้เตรียม
ก็เฮียละ
กูรวยไง
เฮ้ย
เจไม่มีใครมากับมึง
ไอเวนลุย เวน
เอลสูเอลสู
อะไรวะ
อะไร
โดน อุ้ยสัตว์
สวยสวยวิวสวย
ไม่ตายได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหอะไรอะเล่นอะไรอะซุปไอ้
ไม่เป็นไรเอลเอลสูกูมีสายได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้คอนเทนต์เดี๋ยวไม่ได้คอนเทนต์ด้วย
เล่นอะไรอะซุป คอนเทนต์คอนเทนต์อ๋ออะไร
กูกูแดกเอลสูเข้ามาแต่ว่ามันหายไปไหนวะ กูสาบวิ่งเข้าบ่อเลย
เจมามามา มาวางกับบอลนี้
เฮ้ย
จะเล่นอย่างนี้ก็ได้
ไอ้ชิบหายบ๊ายบายชิบหาย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
มึงเล่นอะไรก่อน
ทำไมกูเข้ามาแล้วกูแทงป้อมมึงเฉยเลยวะทำไม
double kill อะครับ
มึงอมกูแล้วทำไมอยู่ดีกูแทงป้อมวะ
ไม่มันหกคิวแล้วว่า
เอลสุดตายนะเอลสุดตายนะ
ไอ้เหี้ย
ไม่แข่งไม่มาวินแข่งไม่มาวิน
มึงวิ่งเร็วจังวะ
เขาเรียกว่านักวิ่ง
เจออีกเม็ดเดียวเอง
เฮ้ย
ใครเลยวะ
ใครเลยวะ
ตัดออกแต่อีพีนี้เลยเออ
อันตีมั่วใช่ไหม
ไม่ตัดออกให้วินมึงเลย เดี๋ยวกูวางว่าไปเดี๋ยวกูเอาไปเดี๋ยวกูช่วย
เอาเอาเอา เอาเอา
แล้วทำไมกูกับวิวมันไม่ตายวะ
กูแทงบอลอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่นะ
เรียกให้หน่อยกูขี้เกียจวิ่งไป
เออเส้นบั๊กเลย
โอ้เอลสูยิงไม่โดนอะอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มาดิ
โดนลุมเล่นเสือกมาก
เออ อ้าวโดนแล้วอ่ะ
เออเออโดนแค่แป๊บเดียวอ่ะโอ้โห
ก็มันยิงสิบนัดโดนโดนโดน
สองนัดแล้วอ่ะ
ยิงสิบนัดโดนหนึ่งนัด
เออ
โอ้
เอ้ย
เชี่ย
เออ
โอ้โห นัดแล้ว
ไอ้วิวแตกวิวแตก
ว่ามันไม่ทัน
อันนี้มึงไป ทุกคนมาไปที่บ่อกันแล้วมาแล้วเดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวกูแทงให้
เฮ้ยขอฉากหน่อยขอฉากหน่อยขอฉากห้าหนึ่งหน่อยเดี๋ยวรอเขาเกิดก่อน
เอาเอา
อะไร
ไปแล้วเว้ยกูเลย
ไอ้ เอาไอ้เหี้ยนี่แม่งอ่อยแท้
นี่เรามึงไปทำอะไรบนวะ
เอ้ยเอ้ยแตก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 
เจ๊เดี๋ยวกูพาไป
เอ้ยทำไมไม่แตกวะ
เอาเขากลับบ้านกันหมดแล้ว
กิ้งไปวิทกิ้งไป กูต้องชนะเฮ้ย
เฮ้ยเจ๊กูขอเส้นหน่อยเฮ้ย
ไม่ทันแล้ว กูวิ่งหนีเขาสุดแล้วไม่ทันแล้ว เฮ้ยกูมาช่วยแล้วเอ้ยอย่าวินวิวมึงอย่าฆ่าวิน
แตกเอาอยู่แตก
อย่า ไม่
ลูกผักอาเลนเป็น
ขอบอกหน่อยขอบอกหน่อย
แตก โดนกูคิวด้วย
เอ้ย
แตกอยู่ดี
เอ้กูคิดว่ากูว้าไปมันจะไม่ลงบ่อไอ้ตอนแรกกูเห็น ว้ามันไม่ได้อยู่ในบ่อนี่หว่า
เฮ้ยขอรูปหน่อยมาเจอกันในป้อมตรงป้อมเขาหน่อยมาเจอกันตรงป้อมเขาหน่อยขอรูปหนึ่ง
นี่ไงเดี๋ยวแม่งจะอันติเกียนกู
ห้าหนึ่ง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 ไม่อันติสัญญา
ไม่ ใช่ปะแล้วเดี๋ยวกูว่ากด skill สองไง
เออมามารวมกันหน่อยมารวมกันหน่อยขอขอรูปหน่อย มารวมกันอย่าเพิ่งฆ่ากันนะขอขอรูปหน่อย
ก่อนนะ
ขอรูปหน่อย เอ้ยมารวมกันดีขอรูปหน่อย
เออไปเยี่ยม
มามารวมมารวมมารวมเร็วจะจบแล้วเอ้ยอะไรเนี่ยมารวมดิ
คนวัดคนวัด
เอ้ย
เออเดวินมันเหลี่ยมดูดิไม่เหลี่ยม
อะไรกูทำอะไรเนี่ย
ใส่ไม่ดีเลยวิน
กูทำอะไรก่อน
ไม่มึงอย่ามาฆ่ากูเลย
กูยังไม่ทำเลยดิเฮ้ยมารวมตัวกันก่อนดี
คงรวมได้มั้งเป็นศพอย่างเงี้ย
เอ้ยขอหนึ่งหนึ่งกับวิวหน่อย เอ้ยไม่ตาย
ใครจบ
ใครจบวะ ต้องหลอนเว้ย
โอเคนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับผมทุกคนเป็นไงบ้างสนุกไหมฮาไหม โอ้ทุกคนก็คือตอนแรกจะเกรียนวิวอะแต่ตาแรกก็ได้เกรียนวิวแล้วแต่ตาที่สองอะโอ้โหโดนเกรียนเองซะเลยโอ้โหก็เพื่อนแม่งโคตรเกรียนเลยโอเคสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ winandthegang ด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดใครอยากดูคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวผมเพิ่มให้ท้ายคลิปนะครับผมโอเคก็จะมีคลิปสุ่มอาหารแล้วก็จะมีคลิปทำอาหารตาม TikTok นะครับผมซึ่งทุกคนก็ไปดูได้เลยนะครับผมไปละบ๊ายบาย